ยับไปยับไปแม่
ยับไปไหม
ย่าไป
ยับไป เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
โอ้หน้าตาลอยใจ
ยับไปไหมยับไป เดี๋ยวหน้าเลย
ไปขายแหนม ไปเด้อ
อ่ะซื้อนะจ๊ะซื้อนะจ๊ะซื้อนะจ๊ะ
พ่อกระทืบ
ซื้อนะจ๊ะ
กำลังเขียว
เอามาขายบ่
ไม่ปาก
ขอบคุณค่ะ
มัน
ไอ้เนี่ยแล้วนายกคือหนอนกระตาคุณนะ
ไปลากไปลากไปขายคุณเด้อ
บนนอน
มือตองให้อยู่นี่
ลองขึ้น
อย่าเห็ด
มันล่มเนาะ
บนหลับง่าย
สิขั้นแขวแม่เด้นี่ แม่ระวังเด้อ อันนั้นผู้เอื้อยเด้นั่น
ได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงเพลงบ่ได้ โอ้แข็งแรงขนาด ยกข้างเดียวนะคะ
พ่อเปิดพ่อเปิด
อึบอึบข้างในมีแหนมนะคะคุณอ่ะ เพราะเป็นจิบห่อคุณบ่ ยกข้างเดียวได้เลยค่ะ โอ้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 
มาบอง ต่างสะต่างสะ ที่จวงวางไหนก่อนลูกต่างสะต่างสะต่างสะ ต่างสะต่างสะต่างสะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอานอนลงนี่